ทักทายพูด น้องปีดากำลังรับชมอยู่ค่ะ แม่ครู่กำลังคุยกับแม่วิสัยอยู่ค่ะน้องปีดากับหกโมงแลง เที่ยง หกโมงแลงพี่น้องค่ะ เพราะว่าสิได้ ตื่นขึ้นมากกะยากน้ำหลานเนาะค่ะพี่น้องวันธรรมดาหลานก็ไปโรงเรียนขึ้นนั่น ตอนเอ่อ สองทุ่มค่ะถ้ามีเวลานะคะ เอ่อเรามาทำอันนี้ก็เพื่อเอ่อที่จะได้เพิ่มเวลาเนาะค่ะเพิ่มนาทีเพิ่มเวลา แม่มาหาแล้วจ้าขอบคุณค่ะคุณแม่วิสัยเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะคุณแม่วิสัยว่ามันจะขึ้นบ่ มันจะขึ้นหรือมันจะ มันจะขึ้นมากหรือมันจะขึ้นน้อย บักทันบักทันพุทรา กินพุทราด้วยกันค่ะพี่น้อง โทรศัพท์ร้อนบ่ค่ะคุณแม่วิสัย ปิดแล้วจ้ะ อยู่บนรถเมล์จ้าโอ้ ไปธนาคารกับไปไทยประกันอยู่ นะคะ ไปเบอร์เสาเขาจะแวะขึ้นมาเกือบเป็นตกเวทีฟ้าวไรปีดาว่า <laughs> ตัวนั้นนะจ้าวันนี้ น้องปีดาบอกแม่วิสัยหาส่งตัวนั้นให้กันตัวบาทนี่ผู้หนึ่งขึ้นตีห้าผู้หนึ่งขึ้นหกโมงเช้า นะคะ น้องแม่แม่มก็ขึ้นเวลาแล้วก็ แสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้ายังไม่ผ่านเราก็มาไปด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะในห้องเด้อค่ะดื่มน้ำเย็นๆไปค่ะ ดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะกำลังรับชมอยู่ค่ะขอบคุณมากค่ะ ทักทายกันตอนบ่ายนะคะพี่น้องจ้าน้องปินก็เลย ยังแต่ไทเฮ้านี่แหละเนาะคุณแม่วิสัยน้องปีดาแม่แม่มเฮาก็คอยย่างเฮียนบ่เนาะคุณสลาวุธนี่ก็เลย คุณสลาวุธแวะเข้าไปหาเพิ่นกับบ่พอเด้ค่ะคุณแม่วิสัย จ้าเขาจังไดจังสิพ่อเพิ่นน่าจะวันนี้นะคะ เฮาก็ย่างไปนี่ละอันแม่อันแม่แม่มเฮาแม่น้องแม่ม ค่ะ ค่ะ พอดีเลยค่ะ โอ้ยกับบ่ตูดโอ้ยมันต้องเที่ยงเนาะ ไปธนาคารกับไปไทยประกันอยู่ นะคะ อ่าไปเบิร์เสาเขาแต่แวะขึ้นมาเกือบเป็นตกเวทีฟ้าวหลายอันสามโมงเช้าจ้า แล้ววันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะขึ้นอัน ตีสี่บ้านเพื่อนต่อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ที่มาให้กำลังใจ แม่ครูนะคะ เดินซอยกันไปนี่เด้อน้องแม่แหม่มก็เลย ฟังอยู่จ้าแม่ว่าสั่นอันน้องปีดาหาอันบอกแม่วิสัยหาส่งตัวนั้น เราจะเดินไปด้วยกันเนาะค่ะ เดินไป นะคะเพราะว่าเราจะไปด้วยกัน ถึงสาถึงเร็วมันกะ กะขอให้มันถึงเนาะค่ะสวัสดีทักทายเอากันค่ะมาไปน้ำกันเท่า ไปน้ำกันมวนมวนนี่ แม่วิสัยบ่ต้องลงเด้อ ผ่านแล้วก็ แสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้ายังไม่ผ่านเราก็มาไปด้วยกันค่ะพี่น้องคะได้เลยค่ะนาทีไม่ได้ตอนนี้ก็มา ขึ้นไลฟ์สดนาทีถึงเพิ่มค่ะพี่น้อง ทักทายกับพี่น้องเฮาคือเก่าแม่วิสัยขึ้นหกโมงแน่เนาะค่ะเจ้ามือเช้าเนาะ อืมเฮากับไปเบิ่งแหมกันเลย <laughs> คนไกลบ้านกำลังรับชมอยู่ค่ะ สวัสดีวิสัยมื้อนี้เราก็สิได้ฮอดปหนึ่งทับหาอยู่ดอกล่อลุ่นสามโมงนี่ค่ะพี่น้องค่ะใกล้สิฮอดแล้วตัวนี้ อีกสิบนาทีก็ฮอดแล้วค่ะ เอ่อคนไกลบ้านอยู่ทางไหนเนาะค่ะอยู่ทางจังหวัดใดเนาะคนไกลบ้านนี่ค่ะหนามาใส่มันจังบ่ดากค่ะ <laughs> ค่ะซอยกันไปนี่แหละ เราจะเดินไปด้วยกันเนาะค่ะ เดินไปเข้าล้างบ้านเบิดละบอ แม่มันนี่พี่น้องจ๋า แมวก็ลักไปกินกับเขาว ล้างบ้านดีดีว่าขึ้นน้ำกัน มื้อเช้าแม่ครู่กับไปอัน อันนั่นอยู่ จ้าแมนจ้า พุทราค่ะอาหารว่างของเรา พุทราก็คือ คอยไต่คอย คอยอยู่คอยดันกันไปเพิ่นไปถึงก่อนเพิ่นกะสิบ่มาดึงเอาเฮาอยู่บ่เยี่ยมทางหลังบ้านนะคะพี่น้องคะ เอ่อ คนไกลบ้านสวัสดีคุณแหม่มจ้า เอ่อคนไกลบ้านทอดจน <laughs> จนดาขาดเดียวจัน ห้องดา แม่วิสัยว่าตอด อากาศเดียววรนุชว่ารอลุ้นบ่ายสามมาสั่น บ่ายสามเฮาก็จังเบิงเนาะค่ะว่าเฮาได้ขึ้นหน่อยขึ้นหลาย อันมื้อนี้แม่อัน เอ่อน้องวรนุชอยู่จ้าว่ารอลุ้นบ่ายสามมาสั่นน้องปีดา น้อง ทักทายกันไปด้วยกันค่ะพี่น้อง แล้วก็งานของเราก็ จะได้สำเร็จทักทายกันค่ะคุณแม่แหม่มบ้านนาก็ทักทายคนไกลบ้านนะคะ ค่ะทักทายกันพูดคุยกัน
ลมหายใจ
อันนี้ก็เลย เอ่อมื้อนี้แม่ครู่ก็ไล่มาเป็นเวลาไกล น้องปีดาก็ย่างไปน้ำกันนี่แหละไทเฮาก็เลย ย่างไปน้ำกันย่างไปบ่หยุดเดี๋ยวแม่ครู่เลยว่าให้ขึ้นมือละสองเวลาแน่ยอดหน้าที่เฮาก็สิได้เพิ่มขึ้นหลายกว่าเก่าจังสินะ ตอดจน <laughs> จนดาขาดเดียวจัน ห้องดา แม่วิสัยว่าตอด อากาศเดียว หืม ไทเฮาก็ไล่ต่อไปจ้า อันแต่ว่าคะแนนก็น้อยหน่อยดอกนะค่ะทักทายกันค่ะคุณแม่แหม่มบ้านนาก็ทักทายคนไกลบ้านนะคะ ค่ะทักทายกันพูดคุยกัน ค่ะบ่ต้องอันเศร้าแม่วิสัยกระเดยเข้ามาเดินไปด้วยกัน ถ้าเราหยุดเมื่อไหร่นาทีเราลดทันทีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ต้องหยุดทำไปค่ะ ฉันสมองเบลอแล้วไลฟ์สดแล้วก็ลืม ก็มื้อนี้ก็คงสิได้ปสองทับแปดแล้วล่ะคันน้องดา คัน เอ่อเพิ่นคันบ่มีเหตุการณ์ที่อัน ค่ะ สวัสดีคุณแม่วิ ไลฟ์สดของแม่ครูค่ะ ขึ้นสองทุ่ม ขึ้นสองโมงเช้ากับบ่ายสามโอ้ก็จะขึ้นแล้วต้นนี้ลูก ก็ถึงวันล่ะเข้า เที่ยวก็ถึงจุดมุ่งหมายที่เฮาตั้งไว้ค่ะ น้องดาอายุจักปีค่ะน้องดา ของแม่แหม่มเฮาอายุสี่สิบห้าปีหนึ่ง น้องเอา คันมันขาดแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เด้อแม่วิสัย เดี๋ยวมันก็ฮอดค่ะ ทักทายกันค่ะ คุณแม่แหม่มบ้านนาก็ทักทายคนไกลบ้านนะคะ ค่ะ ทักทายกันพูดคุยกันวิสัยก็สิได้ปอหนึ่งทับหาอยู่ตัว